สบายดีสาวตาดำจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบรรยากาศยามเช้าเด้ มื้อนี้สาวตาดำก็บ่ได้ไปไสจ้า เพราะว่ามื้อนี้สิให้บ่าวรันนี่เพิ่นขุดหนานผักให้อีกแล้ว เพราะว่าสิได้หว่านในผัก แต่ว่าตอนนี้ก็ครึ้มฝนสิมาอยู่จ้า มื้อนี้บ่าวรันนี่เพิ่นก็ว่าสิขุดกองดินแปงเดิ่น แล้วก็สิขนดินไปใส่อันนั้นอีกจ้า เดี๋ยวถ้าเบิ่งไปนำกันว่ามื้อนี้เฮาสิเฮ็ดหยังแหน่เนาะ มื้อวานนี่ก็ฝนตกจ้า แต่ว่ากล้าเฮาก็เริ่มยาวขึ้นนับมื้อ ยาวไปเรื่อยๆ ใกล้ๆ ละ ใกล้สิได้ลงดำไฮ่ดำนาแล้วล่ะจ้า ส่วนเครือหมากถั่วทางหลัง อันนี้อยู่ทางอันหน้าบ้านเด้ บ่แม่นอยู่หลังเถียงตัวนั้นเด้ พ่อก็เฮ็ดอันหางให้มันไต่ขึ้นแล้วจ้า อ้าว ตอนนี้ฝนกำลังหยิบจ้า เดี๋ยวสาวตาดำสิพามาเบิ่งเครือหมากถั่วเครือนี้ก่อน เพราะว่าเครือนี้สิบ่เหลืองคือเครืออยู่หลังเถียงเด้ นี่ อันนี้กำลังงามไปเรื่อยๆ อันนี้พอเฮาอันเฮ็ดค้างมันขึ้นให้มันไต่ขึ้นนำอันนี้แล้วก็ มันก็เริ่มขึ้นเริ่มงามแล้วเด้จ้า โตทางหลังเห็นหลายคนว่าเป็นนำอัน บ่แม่นเป็นนำใส่ค้างแบบนี้บ่สาวตาดำ มันคือเหลือง บ่แม่นเด้อจ้า มันเป็นนำอันฝนตกฮำและมันแดดบ่สาวตาดำว่า นี่ๆ อันนี้ก็สิเริ่มเหลืองเลยตัวนี้นะ นี่ สิไปใส่ค้างหมากถั่วคือค้างบวบก็ได้คือกัน แต่ว่ามันสิบ่ขึ้นไวคือเฮาใส่ตาหน่างเด้ นี่ ตั้งหลายเด้จ้า ทางหน้าบ้านนี่ก็ได้ บัดเป็นหมากนี่สิกินเบิดอยู่บ่น้อ สาวตาดำก็ว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง บัดแล้วเพิ่นมาขุดดินอันนี้ เบิ่งๆ สิเบิดกองหนึ่งละเด้อจ้า ตื่นตั้งแต่เช้าๆ เด้ บ่าวรันนี่นะ เพิ่นตื่นมาขุดดินแปงหน้าดินให้มันเพียงกัน
สบายดีครับผม เจอกันตอนเช้าๆ บรรยากาศฝนตกปรอยๆ ตอนนี้
ฝนกำลังมาเด้นี่นะ
ยิบๆ ยับๆ อยู่ตอนนี้นะ นี่
บ่าวรันนี่ขุดเรียบร้อยแล้วบ่ อันหนานผักนะ
เพิ่งขุดได้สองแปลง
ป๊าด
ว่าจะทำอีกสองแปลง แต่นะยังไม่ได้ย้ายอันนี้ออกอยู่ ไม่รู้จะไว้ตรงไหน
บ่าวรันนี่ต้องขุดเลยแล้วแหละ เพราะว่ากระป๋องผักมีสองป๋อง ผู้ใดป๋องหนึ่งตั้งหลายเด้ บ่าวรันนี่
ว่าต้องขุดดินตัวนี้ออกก่อนนี่
อ๋อ
ขุดดินออกแล้วก็จะทำสองแปลง แล้วก็เอานี่ออกก่อน หนักกะแท้ บ่ได้
<laughs> หนักแท้ๆ ว่าซั่น โอ้ย
อาจารย์เติงก็บ่ออกมาเลยเช้านี้
ถ้าอาจารย์เติงออกมาหลิ้นนำจังค่อยชวนอาจารย์เติงหามออกเด้ บ่าวรันนี่
ฝนตกบ่มาดอก น่าจะนอนเว็นอยู่บ้านนะนี่นะ
<laughs> อาจารย์เติงเพิ่นก็บ่ได้ค่อยว่างปานใดเด้อจ้า
กาแฟก็ยังไม่ได้กินเลยนะจ้า ตั้งแต่เช้าพุ้นนะ แม่จนออกมาแล้วตอนนี้นะ
<laughs> แม่จนออกมาแล้ว แต่กาแฟบ่าวรันนี่ก็บ่ทันกินเลย ป๊า บ่าวรันนี่ แต่ว่าเครือบวบเฮาหั้นนะ เบิ่งดู เป็นดอกเหลืองเต็มอยู่
แม่เดินมาคุยนำอยู่เมื่อกี้ว่าจะทำไม้ออกมาอีกฝั่งนี้เพิ่นว่า โอ้ย
เบิ่งดูจ้า คันเป็นหมากเบิดนี่เฮ็ดได้สิกินเบิด สิบ่ได้เก็บส่งตลาดพุ้นบ่ เบิ่งสาวตาดำสิพาเข้าไปเบิ่งอยู่ใน หมากใหญ่โตที่สาวตาดำถ่ายให้เบิ่งมื้อนั้นน่ะ แมงแล้วจ้า หมากบวบเฮาน่ะ สงสัยมีแมงเหลืองๆ อันน่ะตอม สาวตาดำว่า แต่ว่าหมากน้อยนี่กำลังหลายเด้ ทางนอกน่ะ ป๊า ส่องลอง อย่าคือหัวหนอนนี่จ้า อันนี้หั่นเป็นตาสะออนคัก ยอดมันงามมันก็เลยเป็นหมากหลายเนาะ สาวตาดำเลย อุ้ย คักอีหลี คันคือคนมักค้ามักขายนี่ โอ้ย ได้เงินย้อนเด้นี่นะ ปลูกหมากบวบนี่นะ แต่ว่าเฮือนเฮา โอ้ บ่มีผู้ใดเอาของลงตลาดเลยจ้า เบิ่ง มะเขือดกบ่ดกยังบ่พากันปิดส่งตลาดเด้ ผักอีกตั้งหลาย คือหว่างหั้นปลูกสลัดน่ะก็บ่มีผู้ใดเก็บส่งตลาดเลยจ้า เอาลงให้ปลากินเรียบร้อย พาเบิ่งหมากบวบแล้ว เดี๋ยวสาวตาดำสิไปต้มน้ำฮ้อนให้บ่าวรันนี่ก่อนจ้า เห็นเพิ่นว่าตั้งแต่เช้าพุ้นเด้ ตื่นมาขุดดินน่ะ ยังบ่ทันกินกาแฟเลย เบิ่ง ไปต้มน้ำฮ้อนให้เพิ่นก่อน บรรยากาศยามเช้าดีดี เบิ่ง ข้าวเพิ่นเขียวละแฮงงามเด้ นั่งทางนี้นะ เป็นหยังสาวตาดำคือเปลี่ยนมุมมาดังไฟอยู่นี่ เพราะสิได้มานั่งชมบรรยากาศทุ่งนาเขียว อุ้ย คักแท้ จักหน่อยฝนตกเรื่อยๆ น้ำท่วมไฮ่นานี่กะ บ่าวรันนี่กะสิชวนสาวตาดำหาเลาะใส่เบ็ดกบเด้ ถ้าลุ้นนำกันเด้อจ้า ในนี่สาวตาดำก็บ่เคยได้ใส่เบ็ดกบจักเทื่อ เห็นบ่าวรันนี่ว่า อุ้ย ใส่เบ็ดกบแต่ละปีน่ะหมานคือหยังนี่เด้ในนี่นะ ทั้งเบ็ดกบเบ็ดปลา เดี๋ยวลุ้นๆ นำกัน ว่าสิมีคือบ่าวรันนี่เว้าอีหลีบ่ คือสิฮ้อนเรียบร้อยแล้วล่ะจ้า เบิ่งควันออกทวนๆ ป๊า มื้อนี้สงสัยมาเปลี่ยนมุมใหม่เด้ เบิ่ง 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 อื้อหือ
มาเลย
กินพี่สังอยู่เนาะ บ่าวรันนี่เนาะ
ไอศกรีม
แซ่บบ่ <laughs> บ่แม่นหิวข้าวแล้วบ่
ร้อนมากตอนนี้อ่ะ มา ดริปกาแฟร้อนๆ ก่อนนะครับ เช้านี้ ไม่น่าจะเช้าแล้วแหละ ตอนนี้ประมาณโมงกว่าๆ แล้วครับผม
โมงกว่าๆ ประมาณ 8 โมงหรือ 7 โมงบ่าวรันนี่
ไม่แน่ใจเหมือนกัน ยังไม่ได้ดูนาฬิกาเลยครับวันนี้
สาวตาดำว่าสงสัยสิฮอด8 โมงแล้วล่ะตอนนี้นะ
เหมาะแก่การเอ็ดเวียกมาก
เพราะ <laughs> ว่าพ่อกับแม่ก็นั่งกินข้าวก่อนเลยสงสัยมีทางไปเด้มื้อนี้นะ
ไม่รู้จะไปไหน เอ็ดเวียกอยู่สวนพุ่นแหละ
ป๊าดตุงตุย หากันมีแฮงมาขึ้นนั่งกินกาแฟนำพ่อเพิ่นเด้นี่นะ
ปกติที่บ่ได้ขึ้นมาเด้อ
<laughs>
สงสัยชอบตรงนี้ ตรงนั้นน่ะไม่ค่อยมีใครไปนั่งเลยตรงนั้นน่ะ
เอาไปแล้วไปแล้ว
พูดถึงแล้วก็ไปแล้วตุ้ยเนาะ คุณชอบมานั่งไงเด้อตรงนี้นะ จะปลูกตอนไหนผักนะ
จังใดก็บาวลานี่
จะปลูกตอนไหนผัก
ให้บ่าวรันนี่กินกาแฟแล้วก่อนจ้าเดี๋ยวสาวตาดำกับบ่าวรันนี่กินกาแฟแล้วสาวตาดำก็สิไปหว่านในผัก
โอ้
บ่าวรันนี่อยากเมียนมะเขืออยู่บ่
อยากอยู่ใส่ไข่นะ
พอดีเลยพุ่นละหว่านในผักแล้วพุ่นละจังสิเก็บมะเขือไปต้มเด้
เพราะแม่ก็ มีเมนูออกมาอยู่ซั่วไก่
ป๊าด
ซั่วไก่บ้าน
เพิ่นได้ซั่วไก่ออกมามื้อนี้
ให้แม่เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นี่
โอ้
เอาไหมกาแฟ
กินเลยจ้า
ต้องเติมกาแฟก่อนข้าวนะครับ
ลูกชายไปไสเนาะมื้อนี้เนาะบ่เห็นเด้
พูดนะ คอฟฟี่มานี่หน่อย รายงานตัวหน่อยเร็ว
<laughs>
ได้ที่คักแล้วคอฟฟี่บอก พร้อมเสิร์ฟนิดนึง หนึ่งเป๊ก
ทุกเช้าเลยเด้บ่าวรันนี่นะ มื้อใดบ่ได้กินกาแฟนี่อยากคือคนเป็นอีหยังจักอย่างนี่ล่ะ <laughs> บ่บ่าวรันนี่
คืออะไร
มันคือเป็นอีหยังจักอย่างนี่บ่ได้กินกาแฟน่ะ
เอาคนเคยกินน้ำร้อนเนาะ
โอ้
ต้องดื่มน้ำร้อน กาแฟก็เหมือนกินน้ำร้อนนี่แหละเข้าสู่ร่างกายตอนเช้าๆกินน้ำเย็นเนี่ยไม่ดีนะครับ ต้องกินน้ำร้อน
สาวตาดำแต่ได้ยินแต่คนว่าอั่นกินกาแฟมันสิลดน้ำตาลลดน้ำหนักบ่าวรันนี่คือยึงขึ้นยึงขึ้นเนาะ <laughs> บ่แต่ว่าบ่าวรันนี่นี่แฮงกินแฮงเบ่งขึ้นเบิ่งดูแขนน่ะบักใหญ่
ไม่คนมีกล้ามอยู่แล้ว
<laughs> แม่นบ่
คนมีพละกำลังเอ็ดเวียกอยู่แล้วนะครับเนี่ย
เอากินเลยบ่าวรันนี่
บ่กินจ้อยบ่
บ่กินจ้อย <laughs> สาวตาดำบ่มัก
แซ่บนะ จวนละเป๊กนี่
ไปเลยได้บัดนี้นะ
จ้า
ไปหาหว่านในผักก่อน
เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยค่อยขุดอีกให้แปลงหนึ่ง
จ้า
เหนื่อยแล้ววันนี้พักก่อนเราจะตัดคลิปให้อีก
เมื่อยก็พักผ่อนเด้
ต้องทำแต่เช้างาน เสร็จนี้ก็จะไปตัดคลิปให้อยู่ เวียกหลาย <laughs> ทั้งอยากเอ็ดเวียกทั้งอยากเอ็ดคลิปทั้งอยากทำอะไรหลายๆอย่างครับผม
เห็นหลายแนวบ่าวรันนี่นะฮับหลายอย่างเลยล่ะพอแต่ตื่นนอนมา
อยากบอกว่าเมื่อคืนวันนี้นอนตั้งแต่2 ทุ่ม
แม่นบ่
บ่ได้อาบน้ำเลยเมื่อคืน
<laughs>
อันนี้เรื่องจริงนะครับผม เหนื่อย บางวันก็เพลียมาก โอ้โห เมื่อคืนหลับแต่ 2 ทุ่ม
หลับจนลืมตื่นตั๊วเนาะ บ่าวรันนี่เนาะ
ตื่นมาก็ 6 โมง ประมาณตื่นมาตี 5 ครึ่ง แล้วก็ลุกมาขุดแปลงผักให้นี่แหละ
<laughs>
เหนื่อยมากเมื่อวานป้า
ไปละบ่าวรันนี่ เว้าอยู่นั่นล่ะ
เจ็บหลาย
สาวตาดำก็ว่าไปลี้อยู่ไสบ่เห็นไปนั่งกินกาแฟนำพ่อ สวัสดีหรือยัง คอฟฟี่ สวัสดีหรือยังเนาะ ป้า บ่สนใจเลย
คอฟฟี่ สวัสดีหน่อย สวัสดีเร็ว สวัสดีเร็ว
<laughs> บ่สนใจ
ป้า เมื่อยบ่ สวัสดีเร็ว
เมื่อยขุดดินนำพ่อบ่ มื้อเช้าบ่
สวัสดีครับหน่อยเร็ว เร็วๆ
เอาลองมึงดูสิเก่งอยู่บ่
บอยกินข้าวเลยเร็ว คอฟฟี่ สวัสดีหน่อย นี่ ต้องดุนิดนึงนะครับ เป็นไง
คุมเอาแต่ละเช้า โอ้ย พ่อกับลูกเพิ่น
ต้องดุเอาเด้อเนี่ย
นั่น
ว่ามันขึ้นไปผูกวัวกับพ่อเมื่อกี้นะ มันเพิ่ง
โอ้ ลงมา เพิ่นเมื่อย
เออ
เพิ่นเมื่อยแล่น
ขึ้นไปเอาวัวออกกับพ่อนี่นะ ทุกเช้านะครับ พ่อมาแล้วก็จะขึ้นไปนำ
คอฟฟี่น้อย มาหาหว่านในผักก่อนจ้า เดี๋ยวฝนตกมามันสิยากเด้ นี่ ในผักเฮานี่ก็มีคุณแม่ปุ๊กเพิ่นส่งอันมาให้หว่านเนาะ นี่จ้า สองกระปุกเลยเด้ ปุกตั้งใหญ่ นี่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  เดี๋ยวสาวตาดำสิหว่านใส่หนานยาวๆ นี่แหละ บ่าวรันนี่เพิ่นก็ขุดให้ยาวอีหลี เพราะว่าเมียว่า อันในผักตั้งหลายเด้ บ่าวรันนี่ บ่ฮู้ว่าสิได้จักหนานนี่ฮะ เดี๋ยวสาวตาดำสิหว่านเบิ่งก่อน สำหรับในผักนี่ก็ต้องขอบพระคุณคุณแม่ปุ๊กหลายๆ เด้อจ้า ที่ส่งในผักมาให้สาวตาดำหว่าน เพราะว่าหว่านแล้วก็ต้องได้เก็บกินเด้นี่นะ ถ้ามันออกดอกจ้า สาวตาดำก็สิหว่านลองเบิ่ง เพราะว่าหว่านหลายรอบแล้วก็บ่ออก อันนี้สิเป็นในผักกาดซ้อม แล้วก็มีผักกาดเขียว แต่บ้านสาวตาดำสิเอิ้นผักกาดตีนหมีเด้ เพราะว่าเวลาเก็บไปกินแล้วมันสิออกกลิ่นหืนๆ จักหน่อย ตั้งหลายกระปุกหนึ่งนะ สาวตาดำจั่งเป็นตาสะออนคัก เบิ่งปุกบักใหญ่
ไปเลยคอฟฟี่ ไปกินข้าวหน่อยเร็ว กินข้าวคอฟฟี่ บ่ไปแล้ว
หว่านในผักแล้วเรียบร้อย สาวตาดำก็สิเอาดินหว่านกบจักหน่อยหนึ่งจ้า อันนี้สาวตาดำก็สิ สูตรสาวตาดำเด้นี่นะ แต่สูตรคนอื่นบ่ฮู้ เพราะว่าหลายเทื่อแล้วที่สาวตาดำหว่านแล้วก็บ่ได้เอาดินกบหน้า แต่ว่ามันบ่ออก สิลองสูตรนี่ลองเบิ่ง ผู้ใดมีวิธีก็บอกสาวตาดำแหน่เด้อจ้า เพราะว่าหว่านในผักยามนี่ยากอีหลี หว่านจั่งใดก็บ่ออก มาลองเทื่อนี้ล่ะนี่ ถ้าเทื่อนี้บ่ออกก็สิหว่านไปเรื่อยๆ นั่นล่ะจ้า ก็สิบ่ยอมมันจักเทื่อดอก เพราะว่าผักหญ้าเฮาก็ต้องกินเนาะ ต้องกินทุกครั้งที่เฮ็ดกับข้าว เอาดินกบแล้วสาวตาดำก็สิเอาน้ำมาหดก่อนจ้า ส่วนฝุ่นนี่บ่าวรันนี่หว่านให้แล้วเด้ ตั้งแต่ตอนเพิ่นขุดพู้น อันนี้สาวตาดำก็หดเปียกแล้วเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ นี่ คันมันออกเบิดนี่กินก็บ่เบิดอีกละ เดี๋ยวมาเก็บมะเขือไปเนียนให้บ่าวรันนี่ก่อน หว่านผักแล้วเรียบร้อย ถ้าลุ้นนำกันว่าสิออกอยู่บ่น้อ หว่านในผักรอบนี้ โอ้ มะเขืออันนี้คนละพันธุ์เด้กับต้นใหญ่นะ นี่ ปานนี้ก็ยังได้เก็บกินอยู่เด้มะเขือนะ ที่แท้นะมันเป็นตั้งแต่เหิงแล้ว แต่ก็ยังงามคือเก่า ยังออกดอกออกหมากหลายคือเก่า เบิ่ง เบิ่งผู้ เต็มทั้งลุ่มนะ มะเขือสาวตาดำก็เก็บพอแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเก็บผักก่อนจ้านี่ ผักบั่วก็งามงาม หลายมื้อละบ่ได้เนียนมะเขือสู่บ่าวรันนี่กิน มื้อนี้เพิ่นว่าอยากกินเนียนมะเขือใส่ไข่ เดี๋ยวสาวตาดำจัดให้จ้า เมนูง่ายๆ บ่ยากเลยจ้า มาแล้วก็ล้างแล้วก็ค้างหม้อแล้วก็สิต้มเลยเด้อจ้า ไข่สามหน่วย ป๊า เบิ่งแหน่ พากันมาขวัดในตีนเสา แล้วก็พากันนอนเด้ ลูกๆ ก็ได้ ตองแตง งองแงง โผ แม่เพิ่นก็นอนเฝ้าค่ะ คือพี่สังนี่ น้อย คือนอนคักแท้ละลูก ตองแตง อันนี้หมาบ่าวรันนี่เด้ <laughs> จักเพิ่นตั้งชื่อว่าจั่งใด สาวตาดำก็ลืมฮอดชื่อหมาบ่าวรันนี่ อันนี้ชื่อตองแตง อ้ายของงองแงง นี่ ใหญ่เบิดแล้วจ้า ตุ้งตุ้ย อันนี้ แม่ของลูกๆ นอนซะลูก พากันนอน สงสัยฝนสิตกรินอยู่ หมาน้อยนอนนี่ ขนเพิ่นน่ะยุ่ยยุ่ย เบิ่งแหน่ อุ้มบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะ แม่นั่นออกมาแต่ในบ้านแล้วเพิ่นก็อยากอุ้มหมาแล้วก็มันน่ะไห้งองแงงแงงแงงละ อุ้ย สาวตาดำว่ะ แม่มาแล้วก็มักมาเปิดมัดเมนให้จั่งซี้แหละ หลายคนถามว่า อันสาวตาดำ หมามีเมนมีหมัดอยู่บ่ มีอยู่จ้า แต่ว่าเฮาอาบน้ำให้แล้วมันก็สิบ่มีเด้ เฮาอาบน้ำอาบใส่แชมพูแล้วมันก็สิบ่มีแชมพูน้องหมานะ นี่ ขนเพิ่นยาวไวไว แตง นี่ อันนี้ชื่อตองแตง ส่วนโตนี้ชื่ององแงง หมาสาวตาดำมีสองโตจ้า มีแต่โตอ้วนๆ หนาหาคือหยังนี่เด้ เห็นหลายคนนั่นขออยู่เด้หมานะ อุ้ย ให้บ่ได้ละจ้า ทางนี้ก็แพงหมาคือกัน นี่ ส่วนโตนี้บ่มีขน แต่ว่าโตนี้หนักหนัก กะโตเพิ่นแหนนเด้นี่นะ น้อย ความฮู้ เวลาเกือข้าวนี่ พากันนั่งเลียหน้ากันใส่ร้ายอยู่เด้นี่ หำบ่ได้ดื้อเด้ แต่ว่าเกิบสาวตาดำนี่บ่ยังแล้วจ้า <laughs> ปาอยู่ไสละบ่ได้เห็นบ่อนเก่าละ คาบไปทั่วกลางเฮือนพุ้นละ สาวตาดำก็มานั่งหลิ้นกับหมา ถ่าหม้อไข่กับหม้อมะเขือสุกจ้า สงสัยสิอยากกินข้าวแล้วล่ะบ่าวรันนี่ ต้มไข่สาวตาดำก็สุกเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวเอามะเขือลงไปตำก่อนจ้า หลายโพดบ่ นี่ จักสี่ห้าหน่วย เพราะว่ามีแต่หน่วยใหญ่ๆ เด้มะเขือเฮานะ มะเขือแหลกเรียบร้อย สาวตาดำก็สิมาปรุงเลยจ้า เนี่ยมะเขือสาวตาดำก็บ่มีอีหยังหลายจ้า ใส่เผ็ดขั่วคือเก่า แล้วก็ใส่ข้าวคั่ว แป้งนัว ปลาแดก เบิดจ้า สิ่งสำคัญก็อย่าลืมไข่ที่เฮาสิเอามาเนียนใส่กับมะเขือเด้ ป่นใส่ปลา เนียนใส่กับอันปลาทูก็ได้ เนียนใส่กับอันอื่นก็ได้มะเขือนะ สาวตาดำหักมักเนียนใส่กับไข่ เพราะว่ามันสิแซ่บกว่า พอดีว่ามักไผมักมันเนาะจ้า ส่วนผักเฮาก็มีผักเสริม ผักบั่ว หอมบั่วจ้า ใส่ไข่เหลืองจักหน่อย เรียบร้อย แซ่บอีหลี เดี๋ยวซอยซี้นหมูหมักแล้วก็สิปิ้งให้บ่าวรันนี่ก่อนจ้า สามชั้นคักอีหลี สามชั้นแบบนี้เฮ็ดผัดกะเพรากินแซ่บคือหยังนี่เด้นี่ สิบ่ได้ชวนบ่าวรันนี่ผัดกะเพราซะบ่น้อ มื้อแลงนี่เนาะ ซอยแล้วสาวตาดำก็สิมาหมักก่อน เวลาไปย่างจั่งสิได้หอมๆ เด้ สาวตาดำก็สิเอาตองฮองซะก่อนจ้า จั่งสิเอาหมูใส่ เพราะว่าถ้าเฮาเอาใบตองฮองมันสิบ่เฮ็ดให้หมูเฮาไหม้ แล้วก็เฮ็ดให้หมูเฮานุ่ม หอมพร้อมเด้ นี่ สุกหรือยังเนาะ โอ้ นี่จ้า อยากติดใบตองจักหน่อย นี่ หอมคักอีหลีเด้ ป๊าด สุกงามอีหลีเด้จ้า เบิ่งเบิ่ง นี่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  ปิ้งหมูใส่ใบตองกล้วย คือเป็นตาแซ่บแฮงอีหลีเด้นี่นะ ป๊าด คักแท้ เดี๋ยวซอยก่อน หอมทวนทวน ปิ้งหมูกินกับอันเมี่ยนมะเขือมันก็สุดยอดโลดละ ของกินเฮาก็แล้วทุกเมนูแล้วจ้า อันนี้ก็สิมีซั่วไก่ฝีมือแม่จ้า อันนี้ผักหญ้าข่าขิง อันนี้เมี่ยนมะเขือใส่ไข่ ปิ้งหมู มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
ทานข้าวด้วยกันครับผม แซ่บๆ โอ้ แดดออกแล้วนี่
แดดแอก แดดแอกว่ะ แดดออกแต่อันเช้าเลยเด้ มื้อนี้ทำอิดสาวตาดำคิดว่าฝนสิตก
พอฝนสิตกเนาะ
เอาให้แม่ชิมดูนี่ ซุปมะเขือใส่ไข่
ปอกแป๊ก ปอกแป๊ก
แม่ว่าเคยเมียนใส่แต่ปลาทู แต่ว่าบ่เคยกินปลาทูเด้
ใส่ไข่ต้มนี่ แซ่บไหม ผักหวานก็ยังเหลืออยู่เนาะ หมดฤดูเลยบ่ผักหวานนี่
ไปรอบนี้สงสัยสิบ่ได้แล้วล่ะ บ่าวรันนี่
ยังแซ่บอยู่นะ ยังอ่อนอยู่นะ ยังอ่อนอยู่ผักหวานนะ แล้วก็กินใบมันนี่
หลังจากที่กินข้าวแล้วก็แยกย้ายกันไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงประมาณนี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดีจ้า